สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 801 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ราคาของ Luna C ก็มีการดีดขึ้นนะประมาณ 20-28% แล้วแต่กระดานนะฮะหลายคนก็สงสัยนะว่าราคาขึ้นเพราะอะไรถ้าเป็นสายมูก็คันต้องสุกนะฮะแต่ต้องขึ้นเยอะกว่านี้นะเพื่อที่จะหลุดออกจากกรอบสามเหลี่ยมบางคนก็บอกว่าเหตุผลก็อาจจะเป็น เรื่องกรณี Tech to Gas นะที่มันมีการผ่าน ก็ต้องดูกันไปนะฮะว่าราคาของ Luna C เนี่ยจะไปแค่ไหนซึ่งอังคารต้องสุกเนี่ยจะจบในช่วงวันที่ 26 สิงหานี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องอังคารต้องสุกนะฮะแต่หลายคนนะก็ไปหยิบเอากราฟนะกราฟของตัวดีเลก เอามาพูดนะฮะอีกคนนึงก็ไปหยิบเอากราฟของจาวันมาพูดแต่ทั้งสองกราฟเนี่ยมีหลักความคิดเหมือนกันมีแนวความคิดเหมือนกันผมเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีกลับคืนนะกลับคืนฐานะเดิมนะหวนคืนนะคือผมสังเกตเห็นเหรียญหลายๆเหรียญเนี่ยที่ในช่วง bull run รอบที่แล้วนะช่วงตลาด กระทิงรอบที่แล้วเนี่ยเคยทำ all time high ไว้เท่าไหร่นะถ้าใครจำกราฟของโฟกี้ได้ โฟกี้เนี่ยเคยถึง1สตางค์ในช่วง ตลาดกระทิงครั้งที่แล้วนะฮะแล้วก็มาทำ1สตางค์ไวๆนี้ฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่บอกว่า มันทำลักษณะรูปถ้วยใครที่เก็บเหรียญนะฮะหรือซื้อเหรียญในช่วงก้นถ้วยเนี่ยก็จะทำกำไรในช่วงที่มันไปถึงราคา all time high เดิมได้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าซื้อแบบเล่นรอบ สำหรับ Luna C ก็เช่นกันแต่หลายคนก็ยังมองว่าอ้าวแล้ว all time high ของ Luna C อยู่ที่2สตางค์หรือ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะเพราะว่ากราฟของจาวันเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า Luna เนี่ยนะฮะอยู่ที่2สตางค์นะ all time high เก่าเราต้องไปย้อนดู all time high เก่า และไอ้ all time high เก่าเนี่ยเคยเกิดขึ้นอยู่ที่119ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมก็ไม่ใช่อีกนะฮะ all time high เนี่ยนะฮะตอนที่ตัวโดคอนเนี่ยเขา depeg คือตัวโดคอนเนี่ยเขา depeg เนี่ยพอ depeg เสร็จเนี่ยราคามันก็ลากมาม่วงเลยแต่ตอนที่เขายังไม่ depeg ก็คือหยุดการ peg เนี่ยนะฮะราคามันเคยดีดไปในบางกระดานนะบางกระดานเนี่ยนะฮะเช่น Bitkub เนี่ยราคาดีดไปถึง3สตางค์นะ3สตางค์นะถ้าใครไปดูในกระดาน Bitkub แต่ถ้าเกิดเราไปดูในกระดานอื่นๆที่มันเป็นกระดานต่างประเทศเนี่ยนะเราจะเห็นว่าตัวลูน่าเองเนี่ยเหวี่ยงนะคือลงสุดเนี่ยลงแบบหนักหน่วงเลยนะในช่วงวันล่มแล้วมันมีราคาที่เหวี่ยงนะเหวี่ยงกลับขึ้นไปเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ บางกระดานนะ6เซน60เซน50เซนนะบางกระดานก็ครึ่งเซนอันนี้แล้วแต่ฮะความผันผวนหรือตัว volume แต่ละกระดานไม่เท่ากันแต่อันเนี้ยผมจะแสดงให้เห็นว่าตัวจาวันเองนะเขาเอากราฟของกระดานกระดานหนึ่งมาซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 0.55 นะดอลลาร์สหรัฐนะ 0.55 ดอลลาร์หมายความว่าราคาในช่วงวันล่มเนี่ย ถ้าเกิดเราไปดูเราดูกราฟอย่างเงี้ยเราจะคิดว่าไอ้กราฟตรงนี้คือกราฟขาลงนะไม่ใช่นะฮะมันจะมีกราฟแรกก่อนก็คือกราฟขาลงแล้วเหวี่ยงขึ้นนะฮะอันนี้คือวันที่เหวี่ยงขึ้นในวันที่13นะ13 พฤษภาคมปี 2550 65นะหลังจากนั้นเนี่ยพอโดคอนเนี่ยเขา depeg หมายความว่าเขาหยุด peg เขาตัดการ peg อะนะราคามันก็ลงมาแล้วมันก็กลับขึ้นมาในช่วง2สตางค์ที่เราเห็นแล้วก็ทำเว็บในลักษณะนี้ซึ่งจริงๆจาวันเนี่ยเขามองในเชิงบวกว่าราคากำลังจะออกหลุดออกจากกรอบสามเหลี่ยมแล้วกลับขึ้นไปนะส่วนกลับขึ้นไปยังไงเนี่ยวันนี้ตัวดีเลกเองหรือดีเล็กเนี่ยเขาก็เอาทฤษฎีเรื่อง gap นะ common gap นะซึ่ง common gap เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะซึ่งผมก็ไปเขาเรียกว่าไปค้นคว้ามาให้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้เป็นกระดานหนึ่งนะเรามาดูอีกกระดานหนึ่ง อันนี้เป็นอีกกระดานหนึ่งนะฮะสำหรับตัว Luna C อย่างที่ผมบอกฮะ คือตัวจาวันเองเนี่ยเขาเอากราฟนี้มาใช่ไหมฮะกราฟนี้มาแต่เขาไม่ได้เอากราฟนี้มาด้วยนะอันนี้เป็นกระดานหนึ่งซึ่งวันที่มันล่มเนี่ยคือราคามันร่วงอย่างนี้เลยนะฮะพอร่วงเสร็จปั๊บเนี่ยมันเด้งกลับ อันนี้คือการเด้งกลับนะถามว่าเด้งกลับไปที่เท่าไหร่ฮะกระดานนี้เนี่ยเด้งกลับไปที่ 0.0055 นะอันเนี้ยคืออันนี้ลูน่านะไอเนี่ยเว็บเกาะมะลึกกึกกึ๋ยไอเนี่ยเว็บที่2สตางค์นะอันนี้2สตางค์นะอันนี้คือตัวอย่างที่2นะฮะตัวอย่างที่3ฮะกระดานนี้เนี่ยนะเหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยฮะสูงสุดที่ประมาณ เขาเรียกว่า ราคานะ 0.06 หรือเอาง่ายๆ2บาท เหวี่ยงขึ้นไป2บาทนะ ต้องบอกงี้ว่าไอ้ที่เหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยแล้วเหวี่ยงไปถึง2บาทเนี่ยคือช่วงมัน peg นะฮะแล้วราคาแล้วอุปทานของ Luna C เนี่ยอยู่ที่ 6.8 6.9 trillion นะหลายคนก็อาจจะเถียงว่าไอ้ที่มันดีดตรงนี้นะอุปทานมันไม่ถึงมันไม่ได้มากขนาดนี้ไม่ใช่ฮะคือจริงๆเนี่ยมันลงมาแล้วนะมันลงมาเป็น 6.9 trillion แล้ว หลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีแรงซื้อแล้วมันก็เลยดีดกลับขึ้นมาแต่ไอ้ช่วงเวิร์กเนี่ยทั้งเวิร์กเนี่ยมันเป็นช่วง depeg repeg แล้วตัวโดเนี่ยก็ depeg ก็คือตัดการ peg ออกเพราะตัดการ peg ออกราคามันก็เลยมาตามนี้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยตัว ดีเลกเองเนี่ยเขาก็เลยพูดทฤษฎีเขาเรียกว่า common gap ไอ้ common gap เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะคือเขาเห็นกราฟว่า ถ้าเกิดเหรียญเนี่ยมันเกิด common gap เนี่ยนะฮะมันจะทำทรงในลักษณะนี้ในปี 2022 หลังจากนั้นมานะฮะเหรียญเนี่ยมันจะกลับไปในทฤษฎีแบบนี้ไอ้นี่ผมก็เลยไปหากราฟนะว่าถ้าเกิดมันเกิด common gap แล้วนะcommon gap นะแล้วมันเกิด gap แบบนี้แล้วมันลงมาแล้วเนี่ยปกติเนี่ยมันจะกลับไปคืนฐานะเดิม กลับไปคืนฐานะเดิมหมายความว่ามันกลับไปที่1ดอลลาร์ ไอเนี่ยคือ1ดอลลาร์นะแล้วมันเกิด common gap ราคา1ดอลลาร์ร่วงลงมาใช่ไหมนี่มันร่วงลงมานะ อันนี้มันเกิน1ดอลลาร์นะฮะอยู่ที่ราวๆประมาณ1ดอลลาร์แล้วกันมันเกิด gap แล้วร่วงลงมานะดีเลกเองก็เลยมองว่าไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละมันจะทำให้ราคาเนี่ยกลับวนกลับขึ้นไปได้โดยใช้ทฤษฎี common gap นี้อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปในทางเทคนิคนะฮะแต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดเราไปดูสถิติอ่ะอันนี้คือเชิงเขาเรียกว่าเชิงตำราแล้วกันถ้าไปดูความเป็นจริงล่ะความเป็นจริงเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างโฟกี้เนี่ยนะฮะมีอุปทานอยู่ที่ 9.6 trillion มากกว่า Luna C นะLuna C เนี่ยมีอุปทานที่ยังไม่ได้เผาโดย Terraform Lab นะ Terraform Lab ยังไม่ได้เผานะฮะเขาจะเผาเนี่ยก่อนวันที่30ตุลานี้คือชัดเจนแล้วล่ะไอ้ช่วงวันที่ เสร็จแล้วเนี่ยเผาแล้วเหลือเน็ตเท่าไหร่วะค่อยว่ากันแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะโฟกี้เองเนี่ยนะในช่วง bull run ที่แล้วนะกระทิงที่แล้วเนี่ยมันขึ้นไปถึง1สตางค์นะแล้วคราวนี้เนี่ยมันก็เกิดเป็นรูปถ้วยอย่างที่คุณเห็นนะ แล้วภาพมันคล้ายๆกับลูน่าเลยไหมถ้าเกิดเราปิดไอ้กราฟนี้นะถ้าเราปิดกราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันคล้ายลูน่า ไอ้แท่งตรงนี้มันก็คล้ายวันที่มันล่มอ่ะ ใช่ไหมฮะราคามันดีดกลับขึ้นมาแล้วมันก็ทำท้องช้างนะ แล้วไอ้ตัวดีเลกเองเขาก็มองว่ามันจะกลับคืนไปในลักษณะแบบนี้ ปกติเหรียญก็จะประมาณนี้อันนี้คืออดีตอันนี้คือตัวอย่างที่ดีเลยล่ะฮะเพราะเราอุปทานเนี่ยพอๆกัน อุปทานพอๆกันนะแสดงให้เห็นว่าไอ้ที่มันลงมาเนี่ยมันอาจจะกลับขึ้นไปได้ก็ได้เพราะบางกระดานเนี่ยนะฮะ บางคนบอกว่าเอ้ยเป็นไปได้ไงบางกระดานเนี่ยขึ้นไปมากขึ้นมันแล้วแต่แรงซื้อในกระดานนั้น ถ้ากระดานนี้มันมีแรงซื้อเยอะแล้วเหรียญมันไม่พออย่างที่เกิดขึ้นในตุรกีถ้าเกิดใครจำได้นะ ถ้าใครจำได้เนี่ยนะฮะผมเคยให้ดูกราฟนะ เนี่ยอย่างก็ตัว XRP เนี่ยนะฮะมันมีการซื้อแบบ Market เขาซื้อ Market เนี่ยนะฮะซื้อด้วยออเดอร์เดียวนะแล้วไล่ราคาขึ้นไปเลยนะฮะ กระดานนี้เนี่ยไล่ราคา XRP เพียงแค่ครั้งเดียวในการซื้อ Market เนี่ยนะฮะราคาขึ้นนะจากไอ้60 เซนเนี่ยขึ้นไปถึง2 ดอลลาร์นะ เห็นไหมฮะเกิดในกระดานของ Mac จะเห็นได้ว่าแต่ละกระดานเนี่ยความผันผวนของราคาต่างกันมากเลยผมกำลังจะพูดอย่างนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมันมีการ peg ความผันผวนตรงนี้มันย่อมเกิดขึ้นได้นะคุณไปดูนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นใน กระดานของตุรกีถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยเล่าว่า ไอตัว BTC ทักเนี่ยมันถูกแฮ็กใช่ไหมฮะแล้วมันก็โอนนะ Luna C เนี่ยจาก BTC ทักเนี่ยนะฮะประมาณ 8 แสนล้าน Luna C เนี่ยออกจากตรงนั้นโอนไปยัง 3-4 กระดานด้วยกันนะ4 แสนล้าน Luna C ถูกโอนไปที่ Binance แล้วผมก็ให้ไปดูไอ้กระเป๋าใบนั้นมันมีการโอนเข้ากระเป๋าใบใหญ่แบบพิรุธอ่ะโอนเป็นออเดอร์เดียวอ่ะนะฮะ99,099,009อะไรนั่นนะที่คุณดูไปในคลิปก่อนๆแล้วมันเกิดความขาดแคลนลูน่ามันเกิดการขาดแคลนนะพอมันเกิดการขาดแคลนเนี่ยมันมีการไปซื้อ Luna C โดย ใช้เม็ดเงินที่เยอะอยู่พอสมควรนะคุณดูนะนี่คือ volume นะ volume นะเสร็จแล้วดูนะฮะเขาซื้อแบบ market เนี่ยนะราคาขึ้นไปถึงเท่าไหร่รู้ไหม0.93 ดอลลาร์สหรัฐคือเกือบ1ดอลลาร์เลยนะ โดยใช้ออเดอร์แบบไล่ราคาแบบ market อะป้าบเข้าไปนะนี่แสดงให้เห็นว่าไอทฤษฎีที่ตัวดีเลกเขาพูดเนี่ยนะ ดีเล็กที่พูดเนี่ยนะ ก็เป็นไปได้สูงก็เป็นไปได้นะที่ราคามันจะวกกลับขึ้นไปแต่การวกตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยการซื้อแบบปกติไม่ได้ มันต้องเกิดเหตุการณ์พิเศษ คือไอ้พวกนี้มันต้องเกิดเหตุการณ์พิเศษเหตุการณ์พิเศษคืออะไรหนึ่งการ peg การ peg เนี่ยมันผันผวนแน่นอนนะทำไมถึงบอกว่าผันผวนคุณไปดูสิความผันผวนวันที่มันหลุด peg นะ อันนี้คือวันที่หลุด peg แล้วก็วันที่หลุด peg นะเนี่ยวันหลุด peg เห็นไหมแท่งเดียวๆเลยนะอันนี้2สตางค์นะไอ้นี่คือแท่งเดียวๆเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าการตั้งออเดอร์ไว้นี่ก็ มีเหตุอันสมควรเหมือนกัน และไอ้กระดานพวกนี้เกิดขึ้นในกระดานต่างประเทศด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่า Binance มันตั้งไม่ได้ใช่ไหมBinance ตั้งไม่ได้ Bitkub ตั้งได้แต่ไม่รู้จะเกิดในกระดานไทยหรือเปล่ารู้สึกคนไทยก็วานตัวที่5ใช่ไหม อาจจะเกิดในกระดานต่างประเทศก็คือกระดานไหนตั้งได้ก็ตั้งไว้แล้วกันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราคาที่มันอาจจะผันผวนหลังจากที่มันมีการ peg กัน เนี่ยอย่างกระแท่งเนี้ยคือมันเป็นขาลงมันลงปืดลงมาแล้วมันเด้งกลับนะกราฟเนี้ยเขาเรียกมันถูกตัดขาดเห็นไหมความผันผวนของมันเนี่ยถึง6เซนเลยนะ6เซนเนี่ยก็คือประมาณ2บาทกว่าๆเห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยราคามันดิ้นได้ฮะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเท่าไหร่เลยอันนี้คือตัวอย่างที่ทำให้เห็น มาดูที่โฟกี้ก็ยังกลับขึ้นไปได้เห็นไหมแล้วยังยืนอยู่นะไม่กดลงอีกเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้แก๊ปตรงนี้มันมีการเผาอย่าลืมนะครับโฟกี้เนี่ยเผามา 2-3 รอบ ฉะนั้นเนี่ยอุปทานของเหรียญมันหายไปราคาตรงนี้จะกลายเป็นฐานของราคาใหม่ พอมันขึ้นไปมันก็ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วมันมีเหรียญที่คล้ายๆกันก็คือตัว XEC หลายคนก็ไปดูถูก XEC นะ XEC นี่เคยถึง1สตางค์นะ ดูนะฮะถึง1สตางค์นะฮะสูงสุดเนี่ย1สตางค์เห็นไหมฮะ แล้วถามว่าแล้วกราฟมันต่างอะไรจากตัวโฟกี้ Floki ก็เหมือนกันเห็นไหม Floki 1สตางค์ใน bull run รอบที่แล้วเห็นไหมแล้วก็กลับมา1สตางค์ได้ XEC ก็เหมือนกันนะ XEC เนี่ย1สตางค์แล้วมันกลับไปไม่ได้เฉลยนี่มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามันออกข้างอะนะฮะราคามันออกข้างอ่ะอันนี้เป็นประเด็นความกาวสำหรับกราฟอะนะฮะก็ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเพราะจะได้เห็นว่านะคือบางทีเราอย่าไปยึดติดอะไร เฟอร์อะไรพวกนี้นะฮะบางทีเนี่ยความผันผวนมันเกิดขึ้นได้ นะฮะฉะนั้นเนี่ยการตั้งออเดอร์นะทิ้งไว้นะถูกสุดแล้วนะอีกอันนึงอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าการเคลื่อนไหวในการโหวตคือการโหวตไอ้ข้อเสนอ Text to Gas เนี่ยแสดงให้เห็นว่านะพลังของชุมชนเนี่ยเริ่มมีอำนาจในการที่จะเปลี่ยนผลโหวตละ คือเดิมเนี่ยนะ เท่าที่ผมตามเรื่องการโหวตมาเนี่ยนะ ทุกครั้งเนี่ยนะฮะที่เราโหวตขัดกับผลโหวตครั้งก่อนเนี่ยเช่นเอายกตัวอย่าง มันมีการเสนอข้อเสนอของตัว dev อะนะฮะ ที่ขัดกับไอ้ที่ว่า job by job นะคือจะจ่ายเงินได้นี่ก็ต่อเมื่อคุณต้อง ทำข้อเสนอในลักษณะ job by job มานะ เสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าตัว layer 1เนี่ยทีม layer 1คนปัจจุบันเนี่ยเขาเสนอแผนนะโดยที่เขาไม่ได้ทำ job by job all node เขาก็โหวต no พอเขาโหวต no แผนนั้นมันตกไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยคนในชุมชนทำไงรู้ไหมเริ่มคำนวณแล้วนะโดยใช้ คะแนนเสียงณเวลานั้นนะคำนวณแล้วว่าจะต้องมีคะแนนโหวตเท่าไหร่นะถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนผลได้ เหมือนเป็นการทำวิจัยระหว่างคนในชุมชนน่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาครั้งหลังเนี่ยนะฮะตัว dev เนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนว่า ทำงานก่อนแล้วขอมาเบิกเงินทีหลัง all node โหวตให้มันก็เลยผ่าน แสดงว่าการโหวตครั้งก่อนเนี่ยนะฮะเขาอะหยั่งเสียงเฉยๆมันเหมือนเสนอกฎหมายเข้าสภา แล้วลองดูซิว่าหยั่งเสียงดูซิว่าสภาจะโหวตให้ผ่านไหม แล้วมาดูกันว่ามีใครบ้าง1 2 3 4ที่โหวตให้ เนี่ยใช้วิธีเดียวกันเลยนะครั้งนี้เนี่ยนะมันประสบความสำเร็จก็คือมันมีการเสนอแผนที่มันไม่ใช่ job by job อะ เสนอเข้าไปแล้วปรากฏว่ามันผ่านโดย all node เนี่ยโหวต no all node เนี่ยมีอำนาจโหวตเยอะเพราะว่ามันมีวาฬตัวหนึ่งเนี่ยเอาลูน่าเนี่ยไปฝาก all node ไว้เลยทำให้ all node เนี่ยมีอำนาจโหวตค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนผลไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยทำไมนะ บรรดาคนในชุมชนเนี่ยถึงต้องมาเขาเรียกว่าอัพอำนาจโหวตกันในช่วงนี้ผมให้ดูนะนายไดมอนด์แฮนด์อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นคนในชุมชนเขาก็เพิ่มอำนาจโหวตที่ตัวเองจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่มนะมันมีคนโอนเข้าไป stake ตอนนี้เนี่ยนะฮะมันมีคนโอนก็คือตัวนาย Diamond Hand เนี่ยนะฮะเขาได้รับนะ Luna Sea เพิ่มเพื่อความเติบโตนะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีอำนาจโหวตเพิ่มขึ้น 2 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะใกล้ๆคือตอนนี้ มันเหมือนกำลังจะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจรัฐบาลนะประมาณนั้นแหละใช่ไหม มันก็เหมือนการเมืองดีๆนี่แหละเสร็จแล้วเนี่ยเขากำลังมองแล้วว่าถ้าเกิด Terraform Lab เนี่ยปล่อยให้ Luna Sea เนี่ยหลุดเลยนะหลุดกลายเป็นของชุมชนเลย ชุมชนเนี่ยจะต้องมีอำนาจพอที่จะต่อรองจัดตั้งรัฐบาลได้ แทนที่จะให้พรรคใหญ่เนี่ยนะฮะก็คือ Allnode เป็นพรรคใหญ่ใช่ไหมจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย Allnode เองเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจครึ่งสภา คือไม่มีอำนาจจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียวอ่ะ คล้ายๆกับเหตุการณ์รัฐบาลในเมืองไทยแล้วเนี่ยแหละ เสร็จแล้วเนี่ย พวกนี้เป็นพรรคเล็กเขาก็รวมคะแนนเสียงได้ไง พอเขารวมคะแนนเสียงได้เขาก็มีอำนาจเป็นรัฐบาล เนี่ยมันคือประเทศลูน่าซีที่ชุมชนกำลังจะยึดอำนาจนะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อนะตังเราไม่พอเราก็ใช้วิธีการก็คือ ให้คนที่เป็น node เนี่ยนะฮะสละอำนาจโหวตจากข้างล่างขึ้นข้างบนจริงๆเนี่ยนะฮะมันมีคน run เป็น node เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณสัก130นะ130ที่ยัง active อยู่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้30ล่างเนี่ยเขาก็โอนขึ้นมาข้างบน โอนมาให้คนข้างบนเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเชิญชวนนะให้คนมานะฮะ stake เยอะขึ้นเขาก็มีอำนาจโหวตมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองนะว่า หลังจากที่ Terraform Lab เผาเหรียญแล้วอันนี้ข้อที่1เราจะรู้แล้วว่า Luna C เหลือเท่าไหร่นะ USDC เหลือเท่าไหร่ ไอ้ส่วน Luna 2 จะเป็นยังไงเนี่ยเขาจะมารวมกับ Luna C หรือไม่เป็นเรื่องของเขานะแต่ปัญหาก็คือ chain ของ Luna C เนี่ย ก็จะเดินไปโดยมีชุมชนเพราะว่าตัว Terraform Lab ต้องเผา key แล้วก็ปล่อยให้ชุมชนดูแลกันไปเอง ฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยชุมชนก็จะมีอิทธิพลมากเพราะว่าผมดูผลโหวตครั้งนี้เนี่ยไอ้ครั้งที่Tech to Gas เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าชุมชนมีอำนาจต่อรองแล้ว เดิมเนี่ยนะถ้า All Node Vote No เนี่ย แผนนั้นนะพับทิ้งได้เลยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละมันเปลี่ยน นะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะเพิ่มตอนนี้เขาดูแล้ว ว่าคะแนน 46% เนี่ยยังไม่พอจะต้องรวมให้ได้เกิน50ฉะนั้นยังขาดอีก 4% เดี๋ยวเชื่อเหอะว่าเขาจะต้องมีการรวมนะรวมคะแนนเสียงให้ได้ดูกันไปนี่คือการเมืองนะฮะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย ผมมองว่าชุมชนจะเสนอแผนในลักษณะที่จะปฏิวัติก็คืออะไรฮะเป๊กโดยไม่สนไม่แคร์ไม่ no สน no care นะคือไม่สนไม่แคร์ละจะมีทรัพย์สินไม่มีทรัพย์สินจะสนใจไม่สนใจอะไรละเพราะว่าทุกคนก็จะหวังให้ตัว Luna Sea มีมูลค่าขึ้นมาก็คือพยายามที่จะปั๊มราคานะส่วนตัว ผลการเลือกตั้งคือบอกงี้ ผมกำลังจะอุปมาการวิ่งแข่ง คือสสสองคนนี้นะฮะหรือโดนัลด์ทรัมป์กับคุณกมลาเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ยนะฮะกำลังวิ่งแซงหน้าโดนัลด์ทรัมป์ ไม่ต่างอะไรจากยุคสมัยฮิลลารีคลินตันแข่งกับตัวโดนัลด์ทรัมป์อะฮะ คือคุณนึกถึงการวิ่งมาราธอนน่ะคนที่วิ่งเร็วและแรงนะ ออกแรงเยอะ ในช่วงแรกอ่ะมันจะไปเหนื่อยในช่วงท้ายๆ การวิ่งมาราธอนเนี่ยคุณต้องวิ่งเหยาะๆไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วไป speed ตอนท้ายฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกำลังจะปล่อยให้กมลาเนี่ยนะฮะเขาเรียกไงอ่ะ โชว์ออกมาให้เต็มที่คุณอยากโชว์อะไรโชว์มาเลยแต่ผมก็มองว่านะทีมงานของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องเตรียมแผนเด็ดไว้แล้วล่ะ เพื่อจะเผด็จศึกนะเหมือนสมัยฮิลลารีคลินตันอ่ะฮิลลารีคลินตันก็ถูกโดนัลด์ทรัมป์เผด็จศึกท้ายนะช่วงท้าย ก็ปล่อยให้วิ่งเร็วอย่างนี้แหละนะผลโพลโอ้นำโดนัลด์ทรัมป์ทุกสนามอ่ะคุณไปดูสิข่าวในช่วงสมัยโดนัลด์ทรัมป์แข่งกับฮิลลารีไม่ต่างกันกับช่วงนี้เลยก็คือผลโพลเนี่ยแล้วต้องบอกนี้ก่อนว่า สื่อใครคนนั้นก็ออกเอียงไปทางนั้นนะฮะถ้าสื่อฝั่งนี้ก็เอียงมาทางนี้ฝั่งนู้นก็เอียงไปทางนี้แต่ถามว่าประชาชนเขาเลือกตรงนั้นจริงๆหรือไม่มันก็มีนัก จริงๆต้องบอกว่าอาจารย์ด้วยนะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ช่องหนึ่งซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่จำหน้าแกได้นะแกบอกว่าถ้าคนอเมริกันเนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะเขาเรียกฝังกระดูกดำเนี่ยเขาก็จะเลือกนะฮะเดโมแครตเพราะเดโมแครตเนี่ยเราจะเห็นเลยนะฮะการให้เสรีภาพอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะ ไม่ค่อยจะอะไรไม่ค่อยกีดกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะสำคัญในเรื่องปากท้องนะในเรื่องรายได้ในเรื่องก็จะเลือก รีพับลิกัน คือเหมือนเอาง่ายๆถ้าสนใจเสรีภาพกฎหมายและรัฐธรรมนูญก็จะเลือกเดโมแครต แต่ถ้าสนใจเรื่องปากท้องการเป็นอยู่นะฮะ ก็จะเลือกรีพับลิกัน ผมก็เลยจำว่าอ๋อมันก็ไม่ต่างกันกับการเลือกพรรคที่ส่งเสริมในเรื่องเศรษฐกิจนะฉะนั้นแล้วก็ดูกันไปว่าคนอเมริกันจริงๆแล้วเนี่ยต้องการ ผู้นำประเทศในด้านไหนนะถ้าเกิดมันเกิดข้าวยากหมากแพงหรือมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะเลือก สีแดงนะแต่ถ้าเกิดเขาอยากได้ประชาธิปไตยเขาก็จะเลือกสีน้ำเงินฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แล้วแต่นะก็ดูกันไปนะสำหรับตรงนี้แต่ผมก็บอกเลยว่า สื่อของใครคนนั้น ก็จะ ให้ผลจากคนนั้นนะอีกอันนึงก็คือเรื่องการทายผล ถ้าเป็นผมนะ ผมจะทายผลไปที่กำมลา ผมจะใช้วิธีนี้สมมติถ้าผมเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะ ผมจะทายผลก็คือจริงๆการทายผลเนี่ยมันก็คือการให้หลายๆคนมาทายผลใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดผมเนี่ยให้ทุกๆคนที่อยู่ในฝั่งสีแดงเนี่ยไปทายผลกำมลาเนี่ย มันจะเกิดแรงฮึดเขาเรียกว่าแรงเหวี่ยงนะแรงเหวี่ยงของอีกฝั่งหนึ่งว่าเฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งจะชนะแล้วนะ ต้องรีบรณรงค์หาเสียงเริ่มสนับสนุนอะไรเงี้ยมันจะเกิดวิธีการนั้นเรียกว่าวิธีการแบบจิตวิทยาทางอ้อมเนี่ยทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองจะแพ้นะก็จะกระวนกระวายมากขึ้นแล้วก็ active มากขึ้นมันเป็นหลักการเหมือนกันนะเพราะว่าอย่าลืมนะฮะอีกตั้งหลายวันนะ80กว่าวันเนี่ยในการที่จะเลือกตั้งฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ให้จุดตัดสินนะจุดตัดสินจริงๆคือ7วันสุดท้าย15วันหรือ7วันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งนะก็ไปว่ากันเอา อีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องไทม์ไลน์จริงๆเนี่ยมันก็เป็นภาพเก่านะของตัว Mac นะฮะ Mac เขาก็ลงนะวันที่11 สิงหาคมนะว่าไทม์ไลน์ในการขายของเราเนี่ยนะจะถัดจากเนี้ยไปอีก500วัน จะจบลงในปลายปี 2025 ขึ้นปี 2026 ก็คือกระทิง2นั่นแหละ อย่างที่ผมพูดเสมอว่าตามรอบของมันเนี่ยนะฮะกระทิง1จะเกิดขึ้นตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาของปีนี้นะ กระทิง2เนี่ยซึ่งเป็นกระทิงสุดท้ายเนี่ยนะฮะตาม pattern เนี่ย จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาของปี 2020 25 เข้า 2026 ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยบอกว่าคุณจะขายกระทิง1หรือคุณจะขายกระทิง2แล้วแต่เลย นะฉะนั้นเราหาจุดที่พอใจซึ่งตามดวงชะตาของผมเองเนี่ยวันนี้มีคนถามนะมาดูดวงนะแล้วก็ถามบอกว่าเนี่ยจะมีโชคจากลูน่าไหมผมบอกว่าไม่ใช่มีโชคจากลูน่าต้องดูว่าดวงเราเนี่ยมีโชคไหม คือเหรียญดวงเหรียญเป็นเรื่องของดวงเหรียญจะขึ้นจะลงเป็นดวงของเหรียญนะฮะถ้าดวงเหรียญขึ้นแล้วเนี่ยทำให้คุณมีโชค เกณฑ์โชคคุณจะตรงกับช่วงเวลาที่เหรียญขึ้น แต่ถ้าเกิดเกณฑ์โชคคุณเนี่ยมันไม่ตรงกับช่วงเวลาที่เหรียญขึ้นแสดงให้เห็นว่านะฮะ บางทีเนี่ยเราอาจจะมีจำนวนเหรียญที่น้อยเกินไปคนอื่นเขามีโชคก่อนเพราะเขามีเหรียญเยอะใช่ไหมฮะหรืออย่างกับผมเองเนี่ยผมไม่ได้มีเกณฑ์โชคในช่วงเดือนสิงหานะ โชคผมเนี่ยมาช่วงวันที่19ตุลาถึง24มกรา ต้องรออังคารต้องศุกร์ในราศีกรกฎในดวงผมก่อน ฉะนั้นเนี่ยผมมีโชคเนี่ยในช่วงกระทิงหนึ่งนะกระทิงหนึ่งนะกระทิงหนึ่งแสดงว่ามันต้องมีเหรียญบางเหรียญที่ผมถืออยู่นะ ออกฤทธิ์ออกเดชนะออกฤทธิ์ออกเดชในช่วง19ตุลาถึง24มกราไอเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในเดือนกุมภา เดือนกุมภาเนี่ยพอร์ตโตไป 450% ใช่ไหมแสดงว่าปลายปีเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่อาจจะเป็น wave ใหญ่ขึ้นอย่างที่ผมบอกนะฮะ พอร์ตของเราเนี่ยมันจะขึ้นเป็น wave 1 wave 2และ wave 3ใช่ไหม wave 3เนี่ยจะขึ้นปลายปีนี้ ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา แล้วมันเป็นตรงกับช่วงอังคารต้องศุกร์พอดีเดะเลยนะอันนี้ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ย คุณจะมีโชคหรือไม่ไม่ใช่ดวงของเหรียญฮะเป็นดวงของตัวคุณเองเพราะบางคนเนี่ยถึงเหรียญจะขึ้นแต่คุณเองเนี่ยมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ต้องขายทรัพย์นั้นไปเนี่ยคุณก็ไม่มีโชคอยู่ดี มันก็เหมือนคุณรู้ว่าหวยจะออกอะไรแต่คุณไม่ได้ซื้ออะประมาณนั้นแหละฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปถามว่าเหรียญจะมีโชคเมื่อไหร่ให้ดูที่ดวงเราเนี่ยว่าเรามีโชคใหญ่ช่วงไหน บางคนเนี่ยมีดวงโชคใหญ่ช่วง8พฤษภาคม68ถึง22พฤศจิกายน69แต่บางคนมีดวงโชคตั้งแต่วันที่30เมษายน67ถึง13พฤษภาคม68แต่ละคนมีโชคไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าบางคนถือเหรียญเล่นเป็นพันล้านเหรียญอย่างเงี้ย กับบางคนถือแค่20ล้านเหรียญอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะคุณจะเห็นต่างนะ คนที่ถือเป็นพันล้านเหรียญดันผ่ามีโชคในช่วง30เมษายน67ถึง13พฤษภาคม68แต่คนที่ถือ20ล้านเหรียญมีโชค8พฤษภาคม68ถึง22พฤศจิกายน69เพราะอะไรเพราะก็แต่ละคนมีเหรียญไม่เท่ากันไงมันเลยมีโชคไม่เหมือนกันนะถึงแม้จะถือเหรียญเดียวกัน แต่แต่ละคนมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันมันก็เลยทำให้มีคนคนนึงมีโชคก่อนคนนึงมีโชคหลังเพราะว่า พอร์ตเขามันโตเร็วกว่าเพราะเขามีเหรียญเยอะกว่าประมาณนั้นแหละฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปดูที่ดวงเหรียญให้ดูที่ดวงตัวเองว่ามีโชคหรือไม่ซึ่งเกณฑ์วิธีดูเกณฑ์โชคเนี่ยผมก็สอนบ่อยนะคุณก็ไปดูดวงตัวเองนะฮะคุณก็จะได้รู้ละ ข้าพเจ้ามีโชคช่วงนี้นะจะได้รอนะไม่ต้องไปรอว่าเหรียญมันจะขึ้นช่วงนั้นช่วงนี้ให้ดูดวงตัวเองนะดูดวงตัวเองมีโชคช่วงไหนรอช่วงนั้นนะคุณก็จะไม่ต้องมานั่งรอเก้อเพราะมันไม่ใช่ดวงคุณอย่างก็ผมเองเนี่ยผมไม่ได้มารอนะผมไม่ได้รออังคารต้องศุกร์ในดวงของบิตคอยน์นะผมรออังคารต้องศุกร์ในดวงผมเองในดวงผมเองก็อย่างที่บอกอะถ้าคุณจะเกาะดวงผมนะ19ตุลาถึง24มกราแต่คุณต้องถือเหรียญเหมือนผมซึ่ง เป็นไปไม่ได้เพราะผมถือเหรียญเยอะมากเลยแล้วไม่รู้ตัวไหนมันจะออกนะฮะฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะให้ดูดวงตัวเองไม่ใช่ดูดวงเหรียญนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ